บรรยากาศดีช่วงบ่ายๆ ว่าสิบ่มาดอกก็มาให้มันแล้วซะ สิพาไปเบิ่งปลาทางลี มื้อนี้ก็คงจะข้ามไปแถวดอนเดช ดอนคอน ลีผี ผู้สาวหน้าตาดีๆ มาขายหยังหมูอ้นต้นเอ็นเต้น ขายเรื่องเอาโซ่ โซ่บ่ โอ้ งาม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  เออ เพิ่นเอามาโซ่เด้อว่าเพิ่นมีส้มหมู ขายบ่ เอา นึกว่าเอาโซ่
ห่อ 15 นี่ซอยติ
ป๊าด มันคือห่อใหญ่แท้ ห่อละ 15
แม่น ส้มหมูปลาเค็ง
คือบ่เฮ็ดห่อละแสนโลด
โอ้ย
เดี๋ยวซื้อซอยเบิ่งเขาเอาไม้ปิ้งไก่แหย่ใส่ผู้โดยสารมะยะ สายแหย่ คักกว่าหลัก 35 กะหม่องนี้แหละครับ ห้วยแม่สัง สบายดี อ้าว คือบ่ขี่เอา มันเมื่อยคือกันรถก็ได้
บ่ซื้อซอยบ่สบายปานใดแล้ว
เป็นแล้วบ่ มันเป็นแล้วไป
แซ่บเลย
ฮะ
พอดีแซ่บเลย จิ้มแล้ว
ใบตองจักสั้น
สามสั้น
สามสั้นเท่านั้น
สามสั้น
บักใหญ่ที่สั้นนี่ ยาวๆ อุดรูดเลย อุดรูดเลย
นี่ข้าวโพดตัวมันตัว
แต่บ่มี บ่มีไฟบ่ โอ้ย อยากกินสุก
นานเดจีแล้วนี่
โอ้ จี เอาจีให้ก็ได้
จีให้แน่ จีให้แน่
เอาจักห่อเนี่ย
เออ สามห่อ
สามห่อบ่
จี จี
สามห่อพอดี 60
ได้ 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 เออ อย่าให้ค่าจีนำ ใส่แกะให้มันก่อนนะ มันห่อใบตองจักสั้น
45
เออ
เอา 60 เลยแล้ววะ
อีหยัง 60
เลยเหรอ
อีหยัง 60
สามห่อ
จีได้ จี จี
เอา 60
สี่ห่อก็ 60
เอาสี่ห่อ
เอาสี่ห่อเนาะ
เออ
เออ เอาเบิดอีกก็ยังอ่ะ
พอแล้ว พอแล้ว ข้อยกินบ่เบิด จีได้ ต้องจีได้ จีให้นำได้ บ่กินไก่ แม่สิเอาไปไสน่ะ
เมือ เมือ
เมือใดสิซื้อซอยอยู่
เด้
ไอ้หยังเด้
งานเอื้อยข้อยก็มี ก็ซื้อซอยเอื้อยข้อย
บ่นานบ่แซ่บคือจะอุ้ม
โอ้ย แซ่บคือกันหั่นแหละ คือกันน่ะ
เนี่ยจักห่อ ฮะ
โลกเก่าเขามาใส่กินไก่
60 ทอน 40
จะเป็นทอน ทอนเกิน สี่ห่อบ่ได้
สี่ห่อ 60
เก่ามันเลยอยู่
ทอน 40
เออ
จะมีบ่ใบ
โรคเกา โรคเกา มันโรคเกา
โอ้ย ก็โรคเกา ข้อยคัน ข้อยก็เกาซั่นติ
ซื่อเกาซั่นติ
โรคอีหยังก็โรคเกา เออ มาถ่ายเจ้าอีกแน่บ่ ห้วยแม่สัง แม่ค้างามๆ เด้อนี่ นี่
บ่งามดอก คะแนนซื้อบ่ได้กินบ่ได้ก็ไปให้คนอื่นกินซั่นตะว่า
แต่ว่า เออ จำได้แล้ว แถวใต้เขาจะว่าคำว่าตะวา
คือคำแถวใต้บ่ เอาถ่ายเอาอ้ายนี่แหละ
บ่แน่สิซื้อซอย
โอ้ นี่ว่าสิถ่ายเอา เอาอะไร
นี่ อันนี้ นี่ นี่ ดึง ดึง ดึง
จับไปเจ้า เจ้าจะซื้อซอยเขา ว่าสิจับไปเจ้า
อยากเป็นมือกล้อง
เอาบ่เพิ่น
เราอยากจับ งามบ่หมวกข่อย
เออ งามหมวกจ้า
จื่อนำหมวกเหรอ
จื่อแล้ว
เชื่อว่าเนี่ย แม่ใหญ่หนึ่งเราใส่ข้างทาง ข้อยเห็นอีตัวแล้วข้อยเลยเอาหมวกใหม่ข้อยเปลี่ยนเอา
บ่แม่นเห็ดได้โง่กว่าติ
โอ้ย ข้าก็เห็ดปวกถืกฝน เท่าไหร่นี่ 15 เอาบ่บาท ด้าม บ่ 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 บ่ได้ขายอีก
ได้ขายอันเดียวเนาะ
นั่น มือกล้อง มือกล้องแม่ค้าห้วยแม่สังเด้อ จะถ่ายหยังหรอของเรา ข่อยรออยู่บ่
รออยู่
โอ้ เอาไป 5,000 ค่าถ่าย
เออ ค่าถือกล้อง
ค่าถือกล้อง
ขอบใจ ขอบใจเด้อ
นี่เด้อ เราถือกล้องนี่ นี่ ให้ทิปแล้วพร้อม ดีใจแล้วบ่
ดีใจแล้ว
บางอย่างก็
บักทุเรียนบ่ได้เอามาบ่ ตอนไม่เฒ่า
กินเบิดแล้วเด้ นำทางเบิดอะ
ได้แต่บักแตงเนาะ
แต่บักแตง
เออ บักแตงก็เอา
เดี๋ยวสิเอาบักแขก
บ่ น้องผ่าแม่อีดีเลย
บ่
เออ
เราเป็นแม่ค้าห้วยแม่สังเด้อ แม่เรานี่ขายมานานแล้ว เราเป็นแม่ค้าขายไก่ ขายหลายอย่าง เราเป็นคนคุ้มให้ตลาดผ่านไปผ่านมา ปิ้งไก่ห้วยแม่สังนี่บ่ให้ไปไส เราคุ้มไว้อยู่หม่องนี้ละ มายามใดก็สิพ้ออยู่หม่องนี้ แล้วสิย่างแง่ก่อนหมู่
นี่เจ้าดูเด้
ได้บักแตง
บ่ซื้อก็
ได้บักแตงกับบักฟักหวานไปผัด ให้กำลังใจ แม่ชื่อหยัง
ชื่อแม่เบย
แม่เผย ผู้งามกว่าหมู่
หน้านำกว่าหมู่จักว่าสิ
งามแล้ว ทาน้ำมันบักพร้าวจักหน่อยนี่แฮงงามเลย
บ่ บ่ หมดสิตอมก่อน โอ้ บ่ทายัง
โสดนะหันบ่ทันมีผัวหันบ่มีผัวนะ
ฮะ โสดบ่แม่
โสดแหละ
โอ้ย พอดีเลย เอฟซีเบิ่งอยู่นี่ ว่าบอกหาสาวลาวให้แน่ว่าซั่น
อะไรฝรั่งเลย
ฝรั่งบ่ได้
จังได๋ฝรั่ง สิเว้ากับเขาว่าจังได๋ เว้าฝรั่ง
โอ้ ซี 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 บ่
ชั่วเซ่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 
แปลว่าจะได้
บัดหาเขาหิวข้าวสิชวนเขาไปกินสิว่าจั่งใด
เออ ว่าจะได้
ชิคเก้น ชิคเก้น คันกินข้าวกับ
ชิคเก้น
เออ กินข้าวกับปิ้งไก่อย่างชิคเก้น
โอ้ สิ
อย่างเดียว กินได้
กินได้กับไก่อย่างเดียว ขอเงินเขาเด้ สิว่าในขอเงิน
บ่จักดอกตัวนั้น
นะ
ตั้ง ตั้ง ตั้ง
เซาขายไก่ไปเล่นตลกไป
ขอตังค์แน่ ขอตังค์แน่
ห้วยแม่สัง หม่องนี้เด้อครับ มีตลอด สีดำๆ นี่เขาเอิ้นว่าซี้นกวาง สีแดงๆ ก็เอิ้นว่าซี้นหมู สีงามๆ เนี่ยเป็นแม่ค้า หั่นเด้ แวะกินข้าวกินน้ำกินตำได้เด้อครับห้วยแม่สัง อีกหนึ่งหม่องแวะ อยากได้ซี้นกวาง นุ่มๆ ทับให้พร้อม แวะ มีหลายฮ้าน เลือกเบิ่งโลด แซ่บทุกร้าน ด้านนี้แซ่บกว่าหมู่ แม่ค้างามกว่าหมู่ หั่นเด้ ยิ้มอีกแล้ว ข่อยแง่เจ้าแน่เด้อ หลังจากเจ้าหาแต่แง่เขา
โอ้ย
แต่ว่าข่อยบ่เอาเงินดอก ข่อยแง่ซื่อๆ <laughs> ดูรถหลายขนาดเด้อครับ รถจักรเต็มทีบ ตลาดปลายามมื้อเช้าครับ เมืองโขง ผู้สนับสนุน สองแขนเต็ม สวัสดียามมื้อเช้านะครับ ต้อนรับสู่ตลาดยามมื้อเช้า ดินแดนสุดโล่งเมืองลาวครับ เมืองโขง ปลาใหม่ๆ
ปลาใหญ่ๆ ปลาสด
ขายถูกๆ หอยทรายขาวๆ ปลาเพีย ปลาผอ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งตลาดเช้าเมืองโขงเลยครับ บ่ได้มาโดนล่ะ เป็นปีล่ะ จั่งมา ปลาใหม่ๆ บักองุ่นใหม่ๆ ฮะ บักบา ดอกข่างามๆ กล้วยงามๆ ปลาขาวงามๆ แม่ค้างามๆ ตลาดเช้าเมืองโขงเด้อครับ โอ้ย ถ่ายเอาแต่ปลา บ่ได้ถ่ายหอย
บ่ได้ถ่ายหอยดอก
ขายแห่งใดปลา
ได้เด้
โอ้ ขายเป็นโต
ขายเป็นโต
โอ้ ขายเป็นโตคืองัวนี่
กิโล
ขายคือหมูนี่ เป็นโต เป็นโลก็ขาย
โลก็ขาย
ไปไทยไข่ ได้ส่ำใดเอามาขายส่ำนั้นนะ อ้าว พ่อค้าน้อย บักอีหยังอะ พ่อค้า บักอีหยังไง ฮะ บักกองคือบ่เคยฮู้จักเนาะบัดนี้ ผลไม้แปลก มันเป็นต้นหรือเป็นเครือล่ะ บักอีหยังเกาะ บักกองบ่ หวานหรือส้มลูก หวาน ซิมได้อยู่บ่ ให้มันซิมกันหน่อยจักหน่อย ให้ลุงซิมได้เด้อหน่วยหนึ่งเด้อ ลุงบ่เคยกินจักเทื่อ ฮะ ชิมไล่
ซอยร้านในตี้ว่าซั่น
บ่เคยเห็นจักเทื่อ เห็นครั้งแรก บักกอง เอ้า มันคือแข็งแท้ มันสุกแล้วบ่นี่ กินทางไหนมันนี่ กินหม่องไหนมันนี่ กินใน
กินซีดมัน
เป็นแบบนี้เด้อ บ่แซ่บ มันคือบ่แซ่บแท้พ่อค้า คือบ่แซ่บ คือบักเงาะแท้
มันใส่ปุ๋ยกับเงาะเด้อ
ส้มๆ ฝาดๆถุงเท่าไหร่ลูก
ตอบเพิ่นได้ติ ซอยร้านแหน่ พอได้กินขนม
ถุง 10 หลุดแน่นบ่แซ่บ บักกองเนาะ บ่เคยกินจักเทื่อ กินเทื่อแรก ฝาดๆ ส้มๆ
เอ้ย บ่แซ่บจังได๋ มันก็แซ่บอยู่
แซ่บส่ำบักกองอันไหนไป ลุงซื้อซอยมา ห้าเลยบ่ เปล่ากินหมู่ว่ะล่ะ
100 เดียวหนึ่ง เอามาเลย 100 หนึ่ง หาเลยโลดลูก เออ
ลุงเอาสามถุงก็พอ เงินเอาไปเบิด โอเคปะ เด้อ เอาซ้ำนี่เด้อ สามถุงเท่าไหร่ ให้เบิด ให้เบิด ซื้อหนม ให้ซื้อหนม
ขอบใจนะ ขอบใจ
บ่แซ่บ
หนานี่ว่าอยากเอาของ
ใครผู้ใดอยากกินน่ะ มาเอาแม่
ให้เป็นสิบมื้อ
ขอบใจ ขอบใจหลายๆ
บ่คือบักเงาะได้ บักกอง
ลงยูทูบนำแม่เด้อ
บักกองบ่คือบักเงาะได้
มันบ่หวานคือบักเงาะ
ซ่องอีหยังหั่น ซ่องอีหยัง
เลาะตลาดตะลี่นี่แหละ
เลาะตลาดตะลี่ จะหาเลาะป่าเลาะโลงไหน
เลาะเบิดทุกอย่าง
คือได้ที่หอยหั่น
เอา
ขายก็เอาหอยของเขาเองมาขาย เอาของเขาเองขาย
หอยทรายบ้านเฮาแล้วหั่น
โอ้ย หม่องกี้ไอ้กี้กิน จะเฮ็ดจังได๋กิน บ่กินหอยนะ ปวดขา คนมาทางไหนน้อยอีก สำเนียงคือบ่คือหมู่ มาแต่ไสเกาะ หัวหลวงพระบาง
มาแต่หลวงพระบาง เพิ่นมาเอาผัวอยู่ที่
หวานบ่ มันส้มบ่หวาน สำเนียงหลวงพระบาง ถุงเท่าไหร่ 10,000 10,000 กีบ ต้องลากยาวๆ หลวงพระบาง
แพงก็อมเอา
เอา
เห็นบ่ ในหลวงพระบางว่าข้าวเป็นแพงก็อมเอา
เราจะลากเสียงยาวๆ จังหน่อยหลวงพระบาง
ใจเด้อ
มันส้ม บ่หวาน ซื้อซอยมา
ซื้อน้ำหวานซอยบ่
ใส่ถุงแม่ใหญ่
จักถุงเนาะ
ถุงเท่าไหร่
ถุง 10,000
มีแต่ของแปลกบัด
กินของแปลกๆ นี่แหละ
เอาสองถุงแม่
ปาท่องโก๋เดี๋ยวเอาบ่
ท่องโก๋กินกับหยัง
กับน้ำหวานนี่แหละ
เอาจัก 10,000 มา ขนมถุงไหนยังบ่พอ ขนมสั้นบ่อีกวะ สั้นก็สั้น 20,000
เลย
มาขายทุกมื้อปะ
เลย ขายทุกมื้อ
เอา 20,000 นี่จักอัน
สี่อัน
ได้สี่เลย
เออ ถุงห้า
ขายถุงละ 5 คนก็หลายอยู่นะครับ แตกสวดๆ อยู่ ตลาดเช้าเมืองโขง แนวขายก็ โอ้ หลาย ยายยัง อยากกินหยังก็มี ขนมทอดใหม่ๆ แต่ตี 3 พุ้น ไข่เป็ดก็ไปยามมาแต่ 2 โมง ผู้สาว อ้าว อยากอาย อยากขายอยู่บ่ หรืออยากอาย อยากขายนำ อยากอายนำ ขายจั่งใดไข่เป็ด ฮะ ถุง 5,000 โอ้ หน่วยหนึ่ง 5,000 ของใหม่ๆ จากก้นเป็ด 20,000 ซื้อซอย ขายอยู่แม่นบ่ ขาย แม่ค้าขนมก็งามเด้อ แม่ค้าไข่เป็ดก็งาม 20,000 ก็จะได้กินแซ่บ ต้ม เอาบัด ขึ้นสั้นขึ้นห่าน
เฮ็ดดี แล้วผ่า
เฮ็ดดีนะ
หกหน่วยเด้เท่าไหร่ กล่องละ 10
ประดิษฐ์ประดอย บ่ ไม่ไง บ่ซื้อ บ่ซื้อ บ่กล้ากิน จะเฮ็ดดี
เออ เฮ็ดงามหลายบ่
จะเฮ็ดงามหลาย เท่าใดนี่
แต่ว่านี่ 90
เอาซื้อซอย
เอาเบอร์ 2 เนาะ
เลย
เอาเปลือกออกพอดี
เอา
มันหวาน
ไม่ได้ไหนหนึ่ง
เฮ็ดดีจ้ะล่ะ แม่ใหญ่เราเฮ็ดเป็นจุ่ม
เบิดมื้อก็บ่ตายแล้ว
เบิดมื้อก็บ่ตาย ถ้าน้ำใส่หน่อยนึง
ตากแดดคราวเดียวตาย
เออ คันตากแดดหั้นตาย ก็บ่เถียงเจ้า
อีหยังอันนี้กระปุงน่ะ กระโนน โอ้ ยังมีกระโนนอยู่
ขอบใจ
กำลังใจได้แม่เด้อ เฮ็ดดี ซ้ำนี่ก็ปวดขาคักแล้วนี่ เราอยากขา ปลาค่อหน่อย เฮ้อ อีหยังอะ
บ่ โอ้ย มันหน่วยน้อย
ผักบ่ ผัก โอ้ โอ้ หน่อไม้ทั้งมีเสียบงามเด้อ เฮ็ดงาม ต้มสุกหรูหรา จืดๆ ปลาก็ใหม่ๆ ยังเซาอยู่ ลอยน้ำมาเมื่อยๆ ผักน้ำก็มี เห็ดเผาะก็มีเลยตั้งที กิแกงบ่เห็ดเผาะ เผาะก็มี
แกงเส้นนี้เด้อเนาะ
เห็ดเผาะส้ม ติโธ
บ่ยากดอกพ่อใหญ่
ไข่มดแดง
แม่น
ขายฮอดหน้าหนาวพุ่น
บ้านข่อยมันอุดมสมบูรณ์
แม่นความเจ้านั่นล่ะ
เขาเลี้ยงเด้
เบิ่งหุ่นเจ้าก็ฮู้โลดนะ
เดี๋ยว
หุ่นข่อยมันงาม
บ่แนวนี่ก็อยากว่า
เอามากินแน่นี่
ก็ซื้อแน่มีวิตามินแน่ก็บ่ซื้อหน่อไม้ไอ้ป้าว่าสิไปตำแจ่วกะปิให้แล้วก็ไปกินน้ำเด้อ
แน่นึกว่าสิบ่เอา
เอามาก็สิเสียศรัทธาซั่นล่ะ เจ้าสิเป็น FC อยู่เอาแต่หน่อไม้เดี๋ยวบ่มาต่อ
เออนั่นแหละเอาขนมหวานอีกถุงหนึ่ง
บ่อะไรแล้วเอาไปโลกเขาบ่มากับปาน
เออ
มันหวานโพดไปหวานแล้ว
โอ้ย ขี้กระปอมก็มียังลูกละ ฮะ ข้าวกำสีได้แหละ ถุงเท่าไหร่ ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า แน่ ตกลงมันเป็นข้าวกำข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า ข้าวกำข้าวเหนียวอ๋อ ถุงละ20บักส้มบ่ บักขี้หูด สองถุง ลุงซื้อซอย เด้อ ข้าวกำเด้อ สีได้แหละ สองถุงบาท ข้าวกำสีได้แหละ ผักขะแยง กล้วย เลยบุญน้อยหนึ่ง นับทุนนะแม่ค่ะ
เอาแล้ว
กัดยัง กินให้เบิ่งแหน่ เลยอยากอาย
เจโรจอนเห็นบอกกับเจโร
มีเหอะไล่ปลามาขาย อีหยังเขาเอิ้น ผักหวด เอาไปเฮ็ดจังไดกินกับลาบปลา
กับก่อย
กินกับหยังก็ได้ผักอันนี้
กินกับขนมก็ได้
<laughs> กินกับก่อยกับหลา
แต่หันว่ากินกับหยังก็ได้ค่อยซื้อค่อยปาดมาเนี่ยเอา
ขอบใจหลาย
เอาไปกินกับผักหวด
ขอบใจซื้อที่มึงหน้า
ขายจั่งใด
หน่วยละพัน
หน่วยหนึ่ง
ซื้อหน่วยหนึ่ง
10,000มา บักนาว เอา10,000คือกันบักนาว โอ้ยเราเรียมอยู่
ใจหลาย
เพิ่มหมดแหละ สิเป็นสีคือบ่คุ้มพระเบิดละ
มันหลายมือมา
ปันกันคนเครื่องเด้อ นั่งขายน้ำกันปันกัน
เอาตื่มสองหน่วย
เติมอีก
ลืมเด้อนี่เด้อ
เราคิดว่าข่อยมักบักนาวว่ะเดี๋ยวก็เติมแต่
ใจหลาย
ให้กำลังใจ แซ่บแฮงบ่คือเติม
เออ มันส้มดี
โอ้ หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ต้ม ผักบุ้ง อีโตนมันนั่นน่ะ ใส่ถุง ผักบุ้ง เท่าไหร่ผักบุ้ง
5,000 กีบ
จักสิไปกินไสได้ล่ะ ซื้อซอยซื้อ ใบหน่อยก็บ่มี แตกไปก็เบิดไป
เอาไปแสนมาซื้อ ว่าสิมีเงินบ่
เอาไปแสนมาซื้อผักบุ้ง 5,000
แสนได้บ่บ่อย
แต่ยังได้
จังซี่แหละ
กินบ่ขนม
โอ้ เนาะ ให้ก็กินนะว่าเนาะ
ให้แล้ว
ขอบใจ
กินบ่ขนม กินบ่ขนม โอ้ กินอยู่
บ่หานปาก
บ่หานปาก แล้วแต่สิมีเลยครับปลา บ่คือกัน หาเองนะ ยี่ห้อบ่คือกัน โอ้ เซเว่นเรา เซเว่นน้อยเรา
อีบักพริกเนาะ อีบักพริกขนาด
หรูหรา กว่าหมู่ มุงผ้ายาง ลมมาบาดเดียวแห้งๆ เท่านั้น
บ่มีคันจองก็มุงเอาติ
แม่นหยังล่ะนี่ เป็นถุงกระตองกระแตงนี่
ซี้นแห้ง ตัวนั้นปลากระเต้า ปลาแต่ปลาซิว
ปลาซิวแห้ง
ปลาซิวแห้ง
สุก
10,000
พร้อมกิน
โดย
อันนี้
อันนี้ถุง 10 คือกัน ซี้นสวรรค์ ซี้นหมู
ซี้นสวรรค์ พร้อมกิน เอาใส่ถุงนี่ ซี้นหยังล่ะ
ซี้นหมู
เอาสอง เอาซี้นหมู
ซี้นหมูปลาแห้ง
เออ ขายของสุก
ผักเด้ ผัก
ซื้อติ
ผักเอาบ่
บ่ สามนะแม่
โดย
หนึ่ง สอง สาม
ไตร มัน
อันนั้นที่ละจับขึ้นนี่ที่ลูก จับหมูอันนั้นพูดขึ้น
อยากอาย บ่อยากขาย โดย อยากขายอยู่บ่หรืออยากอาย เอ้า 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 ทั้งอาย ทั้งสิอยากขาย
เออ
มาลุงซื้อซอยมา
เด้ เพิ่นสิซื้อซอย เพิ่นว่าซื้อหยัง ซื้อผักสลัดบ่
เออ สลัดก็ได้ ใส่ถุงมาลูก อายหยัง เฮาเป็นแม่ค้า
เออ
หน้าตาเฮาก็ดี บ่ทันได้อาบน้ำมื้อซื่อ
เอาจักมัดเด้
มัดเท่าไหร่
มัด 5,000
ซื้อซอย
เอา 10,000 บ่
โดยมา 10,000 เท่าไหร่แล้วนี่
เห็นแต่ได้โทรศัพท์
คือเป็นปุ่มอยู่นี่
โตแท้อีหลี
สอง สี่ ห้า ลูก เท่าไหร่บ่ฮู้นี่ เอาหมดเหนียว
เอาแม่ ขอบใจเพิ่นนะ
อยากอาย ลูกสาว
แม่น ลูกสาวหล่า
เออ ลูกสาวหล่ามาหัดขายเครื่อง
แม่น
อยากอายจักหน่อย เอานี่ขนมนำลุง
เอาขนม ขอบใจ เอาไป เอาขนม
โอ้ย รูปหล่อ เอาไม่ใช่เลยลุงเจ้าอันนี้ให้นี่
ปีหน้าหาพอที่ปีหน้า
เอานี่
นบนบนบก่อน
เอาไปต้ม
ใจเด้อขอบใจเด้อลูกขอบใจขอบใจ
ขนมหน้ามาเอา
ขอบใจเด้อที่
เออ
นบแน่นบแน่ที่นบแน่นบพอแน่เออขอบใจเด้อเพิ่นนะ
ฮะ แล้วว่าจังไดก็
ขอบใจเด้อเพิ่นนะ
บักอันนั้นนี่
ละมาค่ะ
บักละ
บักละ
มันขม
บักละมันขม
ผมแต่ว่าของ
ขมนี่
บัดเอานั่นมาส่งบัด บักอีหยังก็ซื้อน้ำเหล้านั่น บักกอง เอาลุงส่งขึ้น เอานี่ลุงไห้นี่ลุงว่าหยอกเอาขนมนี่ เออ
ขอบใจนะตี้
เออ ใครยังใจหลาน
ป่านี่เด้ ป้าร้านมาขายป่า
มันหางขาดไม่ไง
หางขาด นี่เด้โตหางขาดนี่เด้เนาะนั่นเนาะ
ขายยังไง
ตัวละ10,000
มาซื้อซอยน่ะป้าตองน่ะมาสามตัวน่ะ มาลุงซื้อซอยอย่าไปเห็ดมันลูก
อย่าเฮ็ดดูอย่าไปดู
ลุงจะไปปล่อย
เป็นอยู่แล้วนี่
มีบ่ล่ะบ่มีแนวให้ เท่าไหร่30
เอาไปไง
ซุ่มนี่เด้นี่ ซุ่มนี่เด้
ตัวละ10ตัวละ20เอาตัวนี้20ตัวละ10
ตัวละ20ตัวละ10 ตัวหางขาดนั่นเด้
แม่ <laughs> ตัวหางขาด ตัวหางขาด ตัวหางขาดก็ให้เลยถ้าจะเอาเบิด
บ่เอาแนวเอาออกมันหางขาดบ่เอา มันมีตำหนิ มันหางขาดไม่ไง
จะได้จะให้เบิดนี่บ่
บ่แล้วทอนให้น้ำตี
เจ้าจ่าย
ทอนให้แน่
30
เดี๋ยวให้50มาเติมให้ทอน50 พอ
ก่อน 50พ่อ
ทอน50ไม่ใหญ่เอ้ย
นั่นๆๆแรกก็ไม่ค่าขนมมันน่ะ ขนม10,000 2ถุง
เอาหลายๆถุงหน่อยไปสั่งแกเอ้ย ว่าเพิ่นได้ที่ดู
ใจเด้อ
10,000 2ถุงขายยังนี่ มานั่งไก่เครื่องกับว่าตัว
โอ้ย
กล้วยอันเท่าไหร่
มันใจบุญเนาะมาซอย
มา2ถุง2หวี2หวี2ถุง2หวี ซื้อซอยแล้วก่อน นั่นนั่งบักไก่หนึ่ง
ว่าเอาเบิดนี่ก็บ่เอา
ทันทีคนเสียเอาเบิด เชิญจ้า
เจ้าลูกตัวละ10
สื่อ3ตัวแล้วแถมหางขาดตัวหนึ่ง เลย ไปใส่ละล้านหน่อยเจ้าเอานี่ลูก นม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 เอานี่
ขอบใจน้ำเพิ่นที่ลูกเอาแม่ลูกอ้าวเสียง
ได้
เอาแม่ลูก
ลูกลุงหายเอา
เอาแม่ที่ ขอบใจขอบใจ
เออเอาถุงหนึ่ง
ขอบใจที่ ว่าบ่เป็น
เราเปลี่ยนกินเป็นอยู่ เอาอยู่แม่ บีเขาได้เกาะ
10,000
เอาเนี่ยเอานี่สามบีเนี่ยเอา สบายดี เอากล้วยมาแลกเสียม ฮ่าฮ่า โธ่พี่ดิ ฮะ คอยซื้อซอยผู้อื่นนะเฮ็ดจังไหน
ซื้ออีก
ฮะ
ซื้ออีก
จะอยากกล้วยน้ำข่อยอยู่บ่
บ่เดี๋ยว
ว่าก็มีอะติ
ปีนาก็อยากมาพี่ คนละอยาก
แม่ค้าละอยากแม่ค้าละมา
ลูกมาแม่ค้าน้ำหวาน
อยากแล้วก็ว่าอยากก็กล้วยอยาก
มาแม่ละมาเอา เออมา
เอาแน่นอน
คนไหนก็เอาแน่
เอาตองหนึ่ง
ขอบใจ
มีอยู่บ่กล้วยอยู่บ้าน บ่มีก็บ่ต้องกิน เอาตองหนึ่ง
ใจ
แม่ใหญ่ เป็นของเจ้า
เพิ่นให้นะเพิ่นให้นะแม่
โอ้หลับอยู่เว้ย นึกว่าสิบ่หลับ แม่ใหญ่ ให้เป็นของเจ้านี่เป็นของเจ้าให้หลานฝากหลาน
ขอบใจขอบใจเด้อ
มีบางนาวกินอยู่บ่อยู่บ้าน
มีอยู่
มีอยู่
โอ้ย
โอ้
เขากล้องก็บ่งาม
งามฟ้าวิทย์จะฟ้าวิทย์ จะฟ้าวิทย์ เอาหน้ามานำนี่
โอ้ยขอบใจหลายๆโอ้ยหลายแนว
ได้ยังล่ะแน่
อยู่หน้า
เอาปลามาให้เราลาบนี่
โอ้ย
เอา ซื้อปลาให้คน
จะได้หอดใจอยู่มันเหี่ยวแล้วนี่
เอาอีกบ่ มันเหี่ยวไว้เอาไปเจ้า
อ้ายเฮามายาม
ไป ลำละบ่หน้าลำละบ่หน้า
ยัง
ยังเออ ของข่อยซื้อมาข่อยให้เจ้า เออโอ้ใส่เสื้ออุบลอีสานมอเตอร์ยังดี ทีนี้มันสิเหี่ยไปไง เออแล้วแต่เจ้าสิให้คนต่อก็ให้หรือเจ้าสิกินก็แล้วแต่เจ้า
โอเคโอเค
ข่อยเอาเมื่อตั้งแต่ผลไม้อันเดียวนี่บักอีหยัง
มา เพิ่นมาของ
บักกอง
แม่น
ส้มยังละ ปลาตองหรือว่าปลาโด ปลาตอง มาซื้อเป็นละไหม สามห่อ กินดิบหรือกินสุก
ได้เบอร์สอง
ได้เบอร์สองเอาขนมนำนี่
เอาตัวนี้บ่
สองมุกสองมุกมุกเท่าไหร่
มก5,000
มุก5,000เอาเศร้าเอาเศร้า แต่วันนี้เป็น30เป็น50ด้วย
เอาพันได้กอง
เอาสวมมาหนึ่งเลย
นี่ไอ้ก็ซื้อซอย ส้มปลาตอง เขา10ละจกรถ
ในชีพ
ยังนี่ แกบอก
นี่ยังนี่ลานี่
เจ้าบอง
เท่าไหร่
บ้องยังล่ะ
จีหมู
หมูเอาเจ้าบอง หมู
เสียก่อนเมื่อก่อนเพ่นน้ำสาวผ่อนอยู่เจ้าก็มาพอพี่ไหวแต่
เจ้าคือหัวจัก
โอ้จักจะได้เห็นในเฟซเนาะ
เอา เขา10
เอาอย่างนี้นึงนะ
มกยัง
มุกปลามุกมาใหม่
ปลาตัวไหนปลา เอามุกปลาหนึ่ง
ชื่อจังเนี่ย
เป็นเท่าไหร่
15 30 40 50 มาคนเดียว
มาสองคน ขายดีปะ
ได้
ขายดี หน้าตาก็ดี อาหารสุก ตลาดขี้นาค